ชาวอุดรเป็นคนขยัน
ค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udor กันค่ะ ธนาคารกรุงเทพจัดงานการเงินมั่นคงกับครอบครัวบัวหลวง เพื่อให้ความรู้ด้านการเงินกับชาวอุดรธานี กลุ่มธนาคารกรุงเทพจัดกิจกรรมการเงินมั่นคงกับครอบครัวบัวหลวงครั้งที่ 2 จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ความรู้และแนวทางการบริหารจัดการการเงินครอบครัวให้มีความมั่นคงและยั่งยืน กิจกรรมในงานมีการบรรยายให้ความรู้ด้านการเงินโดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ และมากด้วยประสบการณ์ อาทิหัวข้อครอบครัวไทยในภาวะเศรษฐกิจไทยผันผวน โดยคุณโคสิทธิ์ปั่นเปียมรัตน์จากศูนย์สู่เศรษฐีจากลูกชาวนาสู่ราชาเงินทุน ต้องมีดีที่มุมมองและความอดทนอย่างไร โดยคุณภาวิทย์กลิ่นประทุม ประสบการณ์บริหารการเงินของครอบครัวโดยคุณสุดารัตน์บุตรพรหมหรือตุกกี้ชิงร้อยพร้อมรับชมความบันเทิงจากพลพลพลกล่องเซ้งและรวมรุ่นรับ iPad mini ภายในงานจำนวน 3 เครื่อง โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2556 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดอุดรธานี โดยได้รับความสนใจและตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากชาวอุดรธานี เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udor กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udor เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน